สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม อยู่กับไอ้หนุ่มสายหวานทีมงานทรัพย์สะพรั่งครับ ทีมงานรถตัดคุณภาพ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านดงยายเผาครับ ตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ตู้แรกครับ เต็มไปก่อนหน้านี้ไปจอดเกียร์อ้อย ยังไม่พอครับก่อนจะไปโรงงาน ยังไม่พอขอเสริมเติมเข้าไปอีก ป๋าเท่า เสี่ยเจสุดหล่อคนขับรถตัดครับ จัดให้หนักๆ เอารอบนี้แล้วก็นู่นเลยด่วนโรงงานน้ำตาลครับ บ้านสาวเอ หินเหล็กไฟคูเมืองบุรีรัมย์ กำหนดการปิดโรงงานครับปิดหีบ ก็คือวันที่ 10 เมษายน 2565 ครับสำหรับฤดูกาล ที่อื่นนั้นเข้าใจว่าน่าจะปิดกันหมดแล้ว อ้อยยังเหลือเยอะเลยครับ ไม่รู้จะ หมด หรือว่าแล้วเสร็จทันหรือเปล่า ตู้นี้ครับ คลิปที่ผ่านมาเราทิ้งท้ายไว้ ช่วงที่กำลังเริ่ม นี่ใส่ไป2แถวครับเกือบจะเต็มตู้แล้ว เฉลี่ยแล้วนะครับอ้อยที่นี่ ก็เป็นอ้อยของเท่าแก่เองนะครับอ้อยเสียนคร อ้อยของทีมงานทรัพย์สะพรั่งเอง อ้าวเต็มแล้ว4แถวต่อ1ตู้นะครับ ไปแล้ว กลับเข้าไป โอ้วนกลับมา มีวนกลับมาอีก ป๋าเท่ามีวนกลับมาครับ วนมาลักษณะนี้ครับ จะมาใส่ฝั่งซ้ายอีกแน่นอน เมื่อกี้ ตีคู่ด้านขวา ด้านขวาเต็ม มาให้เสี่ยเจเติมนั่น ซีกซ้ายให้ครับ โอ้จัดหนักจัดเต็มเลยป๋าเท่า คันนี้เป็นคันแรกเลยนะครับ เป็นรถต้นตำรับของทีมงานทรัพย์สะพรั่งเลย สำหรับ10 ล้อตู้นี้ นะครับ เป็นคันแรก ของทีมงานทรัพย์สะพรั่งครับ ต้องจัดหนักๆ มาแล้วครับ ก่อนจะวนกลับมานั้นเสี่ยเจที่เปิดแต่บอกไม่ต้องมาแล้วพอแล้ว แต่ว่าป๋าเท่าบอกเรื่องอะไรจะยอม เดี๋ยวอายเด็ก เอายังไงเสี่ยเจ เสี่ยเจบอกไม่รู้จะใส่ตรงไหนแล้ว เอา อัดให้หนักๆไปเลยครับ พอหรือยังเอ่ย พอหรือยัง อัดเข้าไปอีก เสี่ยเจบอกไม่ต้องขยับอยู่เฉยๆ ไล่ระดับไล่ระดับ อ้าว พอยังพอยัง พอแล้วครับถ้าแบบนี้พอแน่นอนครับ อัดให้หนักไปเลยครับ โอ้โห25 ตันนี่ไม่อยู่หรอก ดูแล้ว25 บวกแน่นอนครับ ดันกันต่อครับคู่นี้ คู่นี้ดันกันต่อ อ้อยล้มด้วย ไม่ใช่ล้มธรรมดา ล้มมากด้วยครับ แต่ว่าเสี่ยเจบอก อ้อยล้มไม่สนละชนอย่างเดียววันนี้ กลับมานี่ใกล้จะเต็มแล้วครับ พอหรือยังเอ่ย อ้อยงามมาก ต้องบอกเลยว่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของการจัดหนักจริงๆครับ จัดให้หนักๆไปอีกคันเลยครับเสี่ยเจครับ นี่เป็นวิถีของไอ้หนุ่มตัดอ้อย วันเวลามันไล่หลังครับ ไล่เลียงครับไล่เลียง พอหรือยังเอ่ย จัดหนักๆ ส่งสัญญาณให้หยุดแล้วครับ เอาละ ไปแล้วครับ ไปแล้ว รอตู้ต่อไปครับ เสี่ยเจจอดพัก แล้วก็ ลากันเพียงเท่านี้เพราะว่ายังไม่มีรถมาสวัสดีครับ